เดี๋ยวพาเที่ยวโต้รุ่งตอนโควิดนะฮะว่าเป็นยังไง อากาศค่อนข้างเงียบเหงานะคะทุกคน เงียบเลยแหละ แทบจะไม่มีเลย บรรยากาศที่เคยคึกคืนนะครับวันนี้เงียบเหงามากๆนะครับหัวหินตลาดคนเดินวันนี้ สั่งชานมเย็นนะฮะ แล้วก็กินโรตีตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เข้ามาในโรงแรมแล้วนะ ตอนนี้เหมือนเหมาโรงแรมเลยทุกคน ไม่มีคนเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสิบเอ็ดนะครับ ถึงแล้วแอนแอนชั้นสิบเอ็ด